โรคตกเลือดและแผลตามลำตัว เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือปลามีบาดแผล ทำให้เส้นเลือดฉีกขาดหรืออักเสบ เซลล์เม็ดเลือดแดงจึงแตกออกมา ปลาที่ติดเชื้อจะตกเลือดเป็นจุด หรือปื้นเลือดเป็นจ้ำสีแดงตามลำตัว ครีบ เหงือก หรืออวัยวะภายใน หากมีอาการรุนแรงจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตาย ในปลามีเกล็ด มักพบอาการเกล็ดตั้งและเกล็ดหลุด ส่วนปลาไม่มีเกล็ด จะเกิดแผลบวมแดงขนาดเล็ก จากนั้นแผลจะขยายใหญ่และลึกขึ้น ซึ่งอาจพบการติดเชื้อปรสิตและเชื้อราตามมา โรคนี้อาจพบได้ทั้งแบคทีเรียรูปร่างกลมและแท่งสั้น ได้แก่แบคทีเรียในสกุล Aeromonas Pseudomonas Staphylococcus และ Streptococcus หรือเชื้อแบคทีเรียอื่น ๆ โรคนี้พบมากในช่วงที่มีอากาศเย็นหรือสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม หรือมีการปล่อยปลาในอัตราที่หนาแน่นมากเกินไป ปลาที่เป็นโรคจะมีอาการเซื่องซึม ไม่กินอาหาร จมลงที่พื้น มีแผลและตกเลือดตามลำตัว หากมีอาการรุนแรงอาจทำให้ปลาตายได้